อิงลิชนะคะแล้วก็มีฉลองก้าวเข้าสู่คิดถึงวิทยา แปดสิบ ล้านนะคะว่าแล้วค่ะก็เลยจัดภาพบรรยากาศแล้วก็สัมภาษณ์พี่แคทรียา อิงลิชนะคะซึ่งเร็วๆนี้นะคะจะมีละครสาวน้อยคาเฟ่กับเราค่ะก็อย่างที่ทราบนะคะคุณพ่อเดวิดค่ะเสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยโรคที่ป่วยทรมานกันมานานนะคะก็อยู่ที่วัด ไกรศรีนอกนะคะตรงซอยรามคำแหง ยี่สิบสาม ค่ะโดยวันนี้นะคะทีพูของเราก็จะไปเป็นเจ้าภาพด้วยก็ขอ แสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณแคทรียา อิงลิชนะคะรวมไปถึงนะคะคุณต้นกับแต้วค่ะเมื่อวานไปออกงาน Adidas คู่กันเลยนะคะก็ถือว่าเป็นคู่กันแล้วก็เปิดตัวเป็นครั้งแรกนะคะก็นี่นะคะต้นเนี่ยก็จะมาเล่น ซิทคอม Love Cupid กับเรานะคะที่พี่ถ่ายลง ไอ จี บ่อยๆเนี่ยแหละค่ะก็จะมาถามถ่ายว่าเอ๊ะเป็นการเปิดตรงเปิดตัวอะไรกันหรือเปล่านะคะส่วนพูดต่างๆที่ยังขาดตกบกพร่องกันไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะซึ่ง น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้เจอกันแบบจัดสดแบบเต็มที่นะคะวันศุกร์เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาโทษบาดเจ็บให้เป็นการสั่งลานะคะเพราะว่าเทปนี้อาจจะเอาไปเปิดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาด้วยก่อนที่จะก้าวสู่ ที เอช วี อย่างเป็นจริงเป็นจังนะคะแต่ว่าพี่ก็ยังจัดรายการอยู่ทางช่อง ที เอช วี นะคะก็คร่าวๆมีรายการ Morning Entertain ค่ะ เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งจันทร์ถึงศุกร์นะคะแล้วก็เสาร์ที่เราจะเพิ่มเวลาเป็น เก้าโมงถึง สิบโมงนั่นเองนะคะก็อยากให้ทุกคนติดตามฝากติดตามด้วยละกันค่ะต่อไประบบภาพจะคมชัดมากขึ้นพี่แจ๊กกะลินจะสวยมากขึ้นเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะเวอร์นะคะวันนี้ขอบคุณมากหลายคน เอส เอ็ม เอส อาจจะยังเสียอยู่แต่ก็เชื่อแน่ว่าก็มีคนติดตามเราอยู่นะคะขอบคุณหมอเสงด้วยขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจมาให้ตลอดเลยนะคะรายการต่อไปรายการเช้าสายบันเทิงพี่เปิ้ลมา standby กันแล้วนะคะส่วนพี่แจ๊กกะลีนแล้วก็รายการข่าวหน้าหนึ่งค่ะลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ เอส เอ็ม เอส ขอให้ได้ติดตั้งให้เสร็จแล้วกันนะคะพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนสำหรับวันนี้ลาไปแล้วละค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟ้องไปก่อนฟ้อง ครับเดี๋ยวฟ้องโทรมานะครับ สวัสดีครับ ครับ อาจารย์ เข้าเข้ามาหาผมดีกว่าตอนนี้ผมกำลังยุ่งกับรถน้ำรถอะไรอยู่ครับเข้ามาหาหน่อยได้ไหม ได้ได้ได้ ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ว่า มีมีมี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมเองยิง คุยกัน
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ จ้า อ๋อค่ะลูกค่ะเชิญเลยค่ะก็กำลังเล่นนะคะ เชิญเลยค่ะค่ะ ได้ได้ค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ให้ครับ
แคทเล่าถึงการจากไปของคุณพ่อตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
เมื่อเช้าตอนตีสามห้านาทีอะค่ะคือแบบจริงๆแล้วนี่คือเริ่มแผ่วตอน
อืม
ตอนตีสองตีสองห้าสิบ
อือฮึ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย กำลังจะกลับบ้านเพราะว่าอยากจะมาเก็บเสื้อผ้าแล้วก็นอนที่โรงพยาบาลเพราะนอนที่โรงพยาบาลมาสองคืนแล้วแล้วเสื้อผ้าไม่มีก็เลยแบบโอเคถ้างั้นเดี๋ยวกลับไป
อืม
เก็บเสื้อผ้าแล้วกลับมานอนอีกทีนึงแต่คือถ้าเกิดว่าไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะกลับมาที่โรงพยาบาลสักประมาณตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เก็บของแล้วก็ลงไปข้างล่างที่โรงพยาบาลปรากฏว่าโดนล็อกล้อไว้แค่ก็อ้าวโดนล็อกล้อก็อ่ะไม่เป็นไรก็ ก็ให้ ที่บ้านเอาเสื้อผ้ามาให้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วปกติน้องชายก็จะไม่ค่อยนอนที่โรงพยาบาลด้วยก็แบบไม่เคยนอนเลยก็แบบมีความรู้สึกแบบเฮ้ยเฟอร์
อืม
เฟอร์นอนที่โรงพยาบาลเถอะคืนนี้ คือเผื่อเผื่อฉุกเฉินหรืออะไรอย่างเงี้ยน้องก็แบบ
อืม
เออเออเอออยู่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบนั่งเล่นกันอยู่ตอน ช่วงประมาณตีสองกว่าๆ
อืม
แล้วคือแคทก็อ่านบทละครอยู่แล้วก็หันไปมองเรื่อยๆดูแบบดูอาการของคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วคือ คุณพ่อจะเริ่มหายใจเหมือนหอบ แล้วบางทีก็เหมือนมีเสลดก็เลยบอกว่าก็เลยไปเรียกพยาบาลให้มามามาดูดเสลดแต่พยาบาลก็บอกว่าไม่ค่อยมีเสลดเท่าไหร่นะอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเออก็ดูอาการไปก่อนก็ปล่อยให้เขาหายใจแล้วตอนแรกก็กะว่าจะจะพลิกตัวอะไรอย่างงี้แต่แบบเออรอก่อนก็เลยกลับมานั่งแต่พอหันไปดูอีกทีนึงเอ๊ะคุณพ่อเหมือนไม่ได้หายใจ ก็เลยเดินกลับไปหาพ่อแล้วคราวนี้คือเหมือน
อืม
คือคุณพ่อหายใจเข้าทีนี่คือเหมือนหอบมากๆแล้วก็แบบพอหายใจออกปุ๊บ คือใช้เวลานานมากกว่าจะหายใจเข้าอีกครั้งหนึ่งแคทก็เลยแบบแม่ พ่อแบบแปลกๆทำไมหายใจอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้มาสองสามครั้งจน คือมือแคทอยู่ที่หน้าอกของพ่อตลอดเลย แล้วพอพ่อหายใจเข้าครั้งสุดท้ายคือแบบแผ่วมากคือแบบ แค่นั้นแล้วก็หายใจออก เราไม่ได้หายใจอีกเลยก็เลยบอกแม่ พ่อยังไม่หายใจเข้าเลย แล้วก็เรียกน้องเฟอร์เฟอร์มาดูสิพ่อยังไม่หายใจเข้าเลย ทำไมนานจังไปเรียกพยาบาลมาพยาบาลก็เลยวิ่งมา ก็ไม่หายใจเข้าจริงๆแล้วเขาเลยให้งั้นพลิกตัวให้ให้นอนให้นอนตะแคงกันแล้วกันเพราะว่าเป็นท่าที่พ่อจะชอบนอนแต่พอจะพลิกตะแคงปุ๊บนี่คือ
อืม
จังหวะหัวใจที่คือแบบแผ่วไปเลยก็เลยแบบกลับมากลับมาให้นอนหงายเหมือนเดิมแต่พอคราวนี้เนี่ยคือแบบชีพจรก็ไม่ขึ้น พยาบาลก็เลยบอกว่าทำใจได้แล้วพ่อจะไปแล้ว
อืม
แล้วพ่อก็ไม่หายใจอีกเลยหลังจากนั้น
ครับอืม
จนหายใจจนหัวใจก็ค่อยๆแผ่วลงไปเรื่อยๆแล้วก็ พอแผ่วลงไปเรื่อยๆก็เริ่มไม่มีตัวเลขขึ้นแล้ว ก็เลยบอกว่า พ่อก็รีบพูด
อืมแล้วตอนนั้นพูดอะไรมั้ง
ก็เลยแบบส่งคือไม่มีการร้องไห้คือแบบห้ามร้องไห้ห้ามห้ามอะไรอย่างงี้คือจะบอกว่าพ่อจำได้ไหม ที่เราเคยไปเที่ยวรอบโลกด้วยกันพ่อเอาความความรู้สึกเอาความทรงจำดีๆเก็บไว้นะ พ่อแข็งแกร่งมากพ่อสู้มาตลอด พ่อขอโทษด้วยสักวันถ้าสักวันหนึ่งเขาไม่ยอมคือแบบ ไม่ไหวแล้วเขายอมแพ้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยบอกพ่อพ่อไม่เคยยอมแพ้
อืม
พ่อสู้มาตลอดเลย จนถึงวินาทีสุดท้ายพ่อก็ยังสู้
อือฮึคือก่อนหน้านี้มีมีเหตุการณ์มีอะไรที่เตือนก่อนไหมครับ
ลางสังหรณ์อะไรอย่างงี้
คืออาการป่วยมี
คือมีความรู้สึกว่าแบบพอโดนล็อกล้อนี่คือแปลกแล้วอ่ะ
อืม
คือมีความรู้สึกเหมือนไม่อยากให้กลับ
อืม
ก็เลยแบบว่าที่งั้นไม่กลับดีกว่าฮะอยู่บ้านดีกว่าเอ้ยอยู่อยู่โรงพยาบาลดีกว่าอะไรเงี้ย
ครับแล้วอาการป่วยล่ะครับช่วงก่อนหน้านี้มีอะไรหนักไหมครับหรือว่า
คุณพ่อไม่ตื่นสิบวัน คือเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น
อืม อ๋อคุณพ่อไม่ตื่นสิบวันหลับหลับตอน
ไม่ตื่นสิบวันคือหลับเหมือนหลับยาวหลับลึกไปเลยคือเรียกแค่ไหนก็ไม่ตื่นแล้วก็
ตอนนั้นคุณหมอบอกว่าอะไรบ้าง
ครับแล้วคุณหมอบอกว่าไงครับหลังจากหลับที่
ก็คือยังไม่แน่ใจว่าจะตื่นหรือเปล่าแต่พอไปเรื่อยๆก็คือหมอก็เลย คงไม่ตื่นแล้วล่ะ
แต่ณตอน แล้วคุณพ่อไม่ฟื้นนี่เรารู้สึก
คุณพ่อไม่ฟื้น
ยังไงบ้างรู้
คือแบบ คือยังไงก็ยังสู้อ่ะคือยังมีความรู้สึกว่าไม่อ่ะสักวันพ่อต้อง
อืม
ต้องลืมตาขึ้นมาแล้วก็แบบโอเคพักนานแล้วลืมตาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ที่คุณพ่อจะ ไม่ฟื้นนะคะแคทได้คุยได้พูดอะไรกับคุณพ่อบ้างไหมช่วง
ตลอด ทุกวันคือแบบไม่ได้ไม่ได้ให้คือไม่ได้เรียกให้ตื่น แต่บอกพ่อว่าพ่อไม่ว่าพ่อจะ อยู่ที่ไหนตอนนี้คือ รู้ไว้นะว่าพ่อคือฮีโร่ของลูกนะ แล้วขอให้อยู่ที่ไหนก็ก็ขอให้มีความสุข เราไม่ต้องท้อไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองแพ้หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เลยพ่อพ่อเป็นพ่อที่ดีที่สุดนะรู้ไหมคือจะคือจะพูดแต่สิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกบอกพ่อเหมือนกันว่าถ้าพ่อไม่ไหวแล้วพ่อนอนเถอะพ่อพักเถอะ คือจะไม่จะไม่มีความรู้สึกว่าอยากอยาก อยากยั้งเอาไว้เพราะว่ามัน มันทรมานเขาไงมันทรมานคุณพ่อมากกว่าคือแบบ คือยั้งไว้เพื่อเพื่อใครกันแน่คือตัวเราหรือพ่ออะไรเงี้ยก็เลยแบบบอกพ่อว่าถ้าพ่อไม่ไหวจริงๆพ่อก็หลับเถอะพ่อ
อืม
เห
พักเถอะ
มือนเราก็ทำใจมาแล้วระยะหนึ่ง
ทำใจมามาปีปีกว่าแล้วจริงๆแล้วหมอเคยบอกว่า
อืม อืม
อยู่ได้ประมาณปีหนึ่ง
อืม
แต่พ่ออยู่มาปีเกินปีครึ่งซะด้วยซ้ำ
อืม
ทางคุณพ่อได้มีแบบว่าปฏิกิริยาอะไรตอบโต้ก่อนครั้งสุดท้ายที่จากไป
ก่อนไปไม่ก็คือหลับไปแล้วแต่ว่าก่อนหน้านั้น
อืม
สามวันหลังจากที่เขาหลับไปเนี่ยคือพ่อบีบมือ
อ๋อ
พ่อบีบมือแล้วก็ยกมือให้รู้ว่าเขาเหมือนแบบรับรู้ไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คิดว่าพ่อยังเป็นห่วงเราเรื่องอะไรบ้างอยู่ครับ
คงไม่อะ
อืม
คือคือมีความรู้สึกพ่อแบบ ทุกอย่างคือ เรียบร้อยแล้วอะคือทุกอย่าง
อืม
ไม่มีอะไรที่จะต้องห่วงแล้ว
อืม
เราก็จะดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยบอกกับพ่อหรือว่าไง
วันนี้
ใช่ คือบอกว่าไม่ต้องห่วงครอบครัวเลยนะไม่ต้องห่วงพ่อไม่ไม่ต้องห่วงแม่ไม่ต้องห่วงหนูไม่ต้องห่วงน้องเลยเราจะดูแลกันอย่างดีไม่ต้องห่วงเลยเราจะดูแลกันอย่างดีเลย
อืม
ใช่ค่ะเป็นเสาหลักของครอบครัวใช่
ที่
แต่
นอกจากอาการมะเร็งในสมองมีอาการอื่นแทรกซ้อนหรืออะไรไหมครับก่อน
ที่ทำให้สุดเนี่ยก็คือลำไส้ใหญ่ทะลุ
อืม
ก็คือมาสองสามเดือนหลังจากที่ผ่าตัดสมองก็ลำไส้ทะลุก็เลยผ่าตัดตรงนี้ก็เลยทำให้พ่อแบบ
อือฮึ
ไม่ลุกจากที่นอนอีกเลยแล้วก็ค่อยๆทรุดจากตรงนั้น
อืม
อืม
แสดงว่าตอนล่าสุดนี้อยู่โรงพยาบาลยาวนานเท่าไหร่
หกเดือนเกือบเจ็ดเดือนนะคะหกเดือน
หกเดือนตั้งแต่ผ่าตัดสมองถึงผ่าตัดลำไส้
ครั้งที่สองใช่ผ่าตัดครั้งที่สอง
พี่ครับหลังหลังจากนี้เราวางแผนชีวิตตัวเองไว้ยังไงบ้างไหมครับ
อืม ก็ทำงานตรงนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็นสิ่งที่พ่อภูมิใจ
อืม อืม
และเป็นสิ่งที่พ่อชอบ ชอบดูลูกสาวทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คงจะทำตรงนี้ไปไปเรื่อยๆ
อืม
แต่คือ ตอนที่พ่อยังยังโอเคอยู่พ่อเคยบอกว่า ให้ ถ้าเผาที่นี่ให้พากลับไปอังกฤษ
อืม
ก็คือวางแผนวางแผนกันแล้วว่าจะพาพ่อกลับไปอังกฤษให้ไปอยู่กับปู่ย่า
อืม
อืม ก็คือพ่อนับนับถือศาสนาพุทธหรือว่ายังไงครับถึงใช้วิธีเผา
คุณพ่อยังไงก็ได้
อ๋อ
คือพาเข้าวัดก็เข้าวัดเข้าโบสถ์ก็ได้ก็เข้าได้หมดแต่ส่วนใหญ่ก็คือก็คือพุทธเพราะว่าตามคุณแม่
อื
อืม
มแต่คือจะนำอัฐิท่านไปอังกฤษไป
ใช่ค่ะใช่เพราะว่า อะไรนะคะ ยังไม่รู้ค่ะเดี๋ยวจะจะต้องดูตารางของตัวเองด้วยแล้วก็จริงๆแล้วแพลนไว้ไม่กลางกลางปีก็สิ้นปีไปเลย
อืม
ที่จะกลับไปก็คือคงกลับไปแล้วคงกลับไปนานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลับไปเจอญาติๆที่นู่นด้วยแต่ก็ญาติจากอังกฤษก็บินกลับมาอีกก็
ครับ
เขาตอนแรกเขาจะกลับมาพรุ่งนี้แต่ หาไฟไม่ได้แต่ก็จะกลับมา
สำหรับพิธีการล่ะครับมีเหมือน
เป็นยังไงบ้าง แบบกี่วันอะไรยังไง
กี่วันยังไงครับ
ตั้งไว้กี่วัน
เจ็ดวันนะคะเผาวันพุธ
อืม
อืม
เปลี่ยนเป็นวันพุธอะค่ะ
เปลี่ยนวันพุธใช่ไหม
ใช่ค่ะวันพุธที่สอง
คือก่อนหน้านี้เหมือนสองสัปดาห์
วันที่ห้าเพราะว่าคือเอ่อจะมีการเข้าใจผิดกันนิดนึงเรื่อง
นะฮะ
อ่า
เรื่องของการสวดอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกเห็นว่านึกว่าสวดไม่ได้วันเออนึกว่าวันศุกร์จะสวดไม่ได้แต่จริงๆแล้วคือเขาบอกว่าเผาไม่ได้แต่สวดได้ก็เลย เปลี่ยนแปลงนิดนึงอะค่ะ
ก็คือจะมีการสวดอภิธรรมศพไปจนถึงวันที่สอง
เผาวันพุธ
วันพุธเลย
ใช่วันที่หนึ่งค่ะแล้วก็เผาวันที่สองค่ะ
อ่าแล้วก็วันที่สอง อืม
เพื่อนๆในวงการมีใครให้กำลังใจเราบ้างช่วงนี้
ให้กำลังใจ
โอ้ยเยอะเลยค่ะ อย่างน้องอีฟก็มาแล้วแบบคือน่ารักน่ารักที่สุด
อืม อืม
คือแบบเป็นน้องสาวที่น่ารักมาก อืมก็ก็ก็จะมีเพื่อนๆที่แบบส่งกำลังใจทางไลน์ทาง message อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเยอะบางคนก็ยังมาไม่ได้ก็บอกไม่เป็นไรคือเข้าใจเข้าใจ
อืม
เข้าใจการทำงาน <laughs> ไม่ต้องห่วง
ก็คือการทำงานของเราก็คือตอนนี้ยังเบรกไปก่อน
เออ ขอเบรกใช่ค่ะจริงๆแล้วก็
อืม
คือ ตอนแรกก็นึกในใจว่าถ้าพ่อจะไปเนี่ยขอให้หนูอยู่ด้วยนะ
อืม
คืออย่าไปช่วงที่หนูทำงาน
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยคือสี่ห้าวันต่อๆจากนี้เนี่ยคือตั้งแต่พรุ่งนี้เนี่ยคือแทบมีงานทุกวันเลยแล้วแบบ
อืม ก็คือยกเลิกกัน
ขอขอยกเลิกก่อนเพราะว่าไม่ไม่ไหวจริง
อืม
แต่หลังจากนี้ก็เข้มแข็ง
มีอะไรจะพูดหรือ่ฝากทิ้งท้ายสำหรับคนที่แบบเป็นห่วง
ๆใช ขอบคุณขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกคนทั้งแฟนๆเพื่อนๆญาติๆพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกๆคนที่ คอยติดตามแคทแล้วก็คอย เฝ้าดู ไอ จี ของแคทด้วยแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้แคททุกๆคนขอบคุณขอบคุณจากใจจริงๆขอบคุณมากๆขอบคุณมาก
โอเคครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่โซ
จะร้องไห้ตามอ่ะ
ร้องไห้ตามแล้วแหละไม่ไม่จับ
อืม
ค่ะ
เหาสอง